I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายเกม RoV มาแนะนำ แอดมินต้น TP7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกง ใครที่กำลังมองหาไอดีเกมคุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคาไอดีเริ่มต้นเพียง 30 บาท แนะนำเพจนี้เลยจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียง Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมไว เติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับแอด Melo Top Up อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ในโหมด Championship นะครับ หรือโหมดชิงถ้วยนะครับผมชนะ 3 เกมได้ถ้วยห้ามแพ้นะครับ เกมนี้เนี่ยผมก็กดมาแบบ solo rank นะครับผมก็มาวัดดวงกันเอาเลยนะครับว่าเราจะเจอทีมในรูปแบบไหนนะครับผม เวลาที่เรากดมาโซโล่เนี่ยเราต้องหาตัวที่มันมั่นใจและเราคิดว่าเราแบกได้นะครับเพราะว่าเราจะไว้ใจอีก 4 คนไม่ได้เลยนะครับเกมนี้ผมก็หยิบมาเป็นทูเลนในตำแหน่งของ jungle นะครับทูเลนเนี่ยเป็นตัวที่เก่งแล้วก็แบกได้ก็จริงนะครับแต่ถ้าเพื่อนอีก 4 คนยับเนี่ยมันก็แบกค่อนข้างยากนะครับผมแต่ก็พยายามเล่นให้ตัวเองรวยก็พอนะครับผมเล่นทูเลนนะครับผมแล้วก็พอเรารวยเนี่ยเราจะพอมี damage burst ชุดเดียวตายได้แล้วเนี่ยก็ค่อยออกไปเล่นนะครับถ้าออกไปเนี่ยยัง burst ชุดเดียวไม่ตายเนี่ยก็ฟาร์มก่อนก็ได้นะครับยังไม่ต้องรีบเล่นมากนะครับผมตอนนี้เลนบนได้ซัดกันแล้วนะครับผมแล้วเพนออกมาเร็วด้วยนะครับไม่น่ารอดนะครับสำหรับตัวของเรียวมะนะครับผมถ้ารอดก็คือดีนะครับแต่ถ้าไม่รอดก็คือ โดน first blood ไป250นะครับ โอเคก็ตาม timing เลยเคลียร์กลางครับผม เข้ามาแท็กกลางนะครับแล้วก็เข้าไปเคลียร์ป่านะครับตรงนี้เหมือนแก๊สก็ดึงได้หรือเปล่าไม่ได้นะครับผมเดินมาเฉียวๆนิดนึงนะครับ ฟาร์มต่อเลยครับผมเพื่อนบวกกันก็ปล่อยครับเพราะว่า timing เราเนี่ยคือเลเวล4นะครับผมเริ่มเล่นได้1 ถึง 3เนี่ยมีแค่2 skill เนี่ยผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งไปเล่นนะครับเผื่อมันพลาดขึ้นมาเนี่ย แล้วถ้าเราตายนะครับเราเวลไม่4คือจบเลยนะ โอ้โห เล่นไม่ได้นะทุกคนโอ้โหโดนหอกด้วย โอ้โหโดนตันด้วย โอ้ตายปะเนี่ยไม่น่ารอดไปทุกคนผมอะ โอเคผมยังรอดอยู่นะ โอเคเราต้องถอยก่อนนะครับโหเหมือนจะไม่ไหวนะครับ ตอนนี้ทีมเราคือเป็นกาลีที่ต้องการเลเวล4อ่ะเมื่อกี้เนี้ยคือบวกกันแบบกาลีไม่4ก็คือเหมือนผมอะไม่ได้เก่งมากนะครับ ซ้ายมือมีแพนด้าอยู่นะครับผม โอเคน่าจะ โอ้ไม่น่าไหวแล้วโอเคได้อยู่ ปงโอ้โหไม่ตายด้วยเลียมะสวยเพื่อน โอเคไม่เป็นไรทุกคนกลับอีกแล้วครับ ถ้ามันเป็นสภาพนี้นะครับผมเราตั้งใจฟาร์มก่อนดีกว่าเดี๋ยวเรารับกลางนะครับเพราะว่าเพื่อนเราอยู่ล่างเนาะสำหรับ mage wave creep จะได้ไม่เสียไม่ได้จะได้ไม่เปล่าประโยชน์นะครับผม ถ้าเกิดเราเห็น mage ที่ไม่เข้ากลางอย่างนี้เราก็อาจจะรับกลางรัวๆได้เลยนะครับผมปั๊มการเงินไปนะครับ creep ขึ้นก็ฟาร์มครับผม ถ้าเอา dark ได้ก็จะดีนะเพราะว่า ฝั่งนู้นเอามังกรไปแล้วนะครับ โอเคเหมือนเขาจะเดินขึ้นบนกันนะครับผม คือเขาแห่กันมาเยอะมากเลยว่ะ กดโซโล่จริงปะเนี่ยทุกคน ลองเล่นดูนะครับเผื่อเอาแพนด้าได้ ปุ๊บ เขาโยกว่ะแล้วผม skill ก็ไม่โดนแล้วเขา flick ด้วย ผมรีบแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย สถานการณ์ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับโอเคลิกเตอร์เห็นด้วย เพื่อนเอายังไงดีตรงนี้ อุ้ยกาลียิงมาสวยอยู่นะ ยิง dark เพื่อน โอเคผมลาดได้และออก <sighs> ยังได้อยู่ยังได้อยู่ทุกคน ก็ยังไม่เสียเปรียบมากถ้าเกิดโดน Vanguard นี่คือเสียเปรียบเยอะอยู่นะครับ โอเคเพื่อนเรายังได้ตรงกลางมาด้วยนะครับโอเคลาวิวยิง2ครับผมตรงนี้สวยอยู่ โอเคให้มันได้อะไรติดไม้ติดมือกลับมาบ้างนะครับผมไม่ใช่โดนอย่างเดียวนะ กาลีเล่นข้างบนนะครับผมตรงนี้ตรงกลาง creep น่าจะว่างนะ แต่ว่าป้อมล่างแตกไปแล้วนะครับโดนสลิม เนียนไป โอเคเรารับ wave กลางครับผมเพราะว่าตรงกลางไม่มีคนรับนะครับเหมือนเดิม เกมค่อนข้างตึงนะครับผมแต่ว่าผมยังได้ฟาร์มอยู่ก็ยังโอเคครับ เราขึ้นเอาแพนด้าได้แล้วเนี่ย แพนด้าเลือดแบบ low มาก ต้องได้แล้วล่ะเพื่อน ต้องได้แล้วล่ะ ชึบ โอเคสวย ให้มาได้ kill หน่อย แก๊กเดินขึ้นมาข้างบนแล้วเรียกรวมตัวครับผมตรงนี้ และไม่มีใครเดินมาครับข้างบนมีแค่แพนด้าที่ตายไปนะครับผมตรงกลาง2นะครับ มีคิกซี่อยู่นะ เห็น skill แวบๆนะครับถ้าอย่างนี้เดี๋ยวเราเคลียร์บนแล้วเราไปครับผมโยกนิดนึง อุ้ยเพนมา อึ๊บ โอเครอดอยู่ ผมก็ไม่ค่อยชอบเพนสักเท่าไหร่นะเพราะว่าเพนเขามี skill หนึ่งที่แบบ รับ damage เราได้ดีมากๆเลยนะ ตอนเพนกด skill หนึ่งอะเพนมันจะอึดนะครับผม ชิ้นที่3เนี่ยเราต้องขึ้นเป็น R ดูดเลือดเลยนะครับผม เอามาไว้แบบการตายนะโดนแพนด้า burst โดนเพน burst นะครับเพราะว่า สำหรับดูดเลือดเนี่ยคาถาดูดเลือดเนี่ยคือถ้าเกิดเราเลือดต่ำกว่า 40% อ่ะมันจะให้เกาะขึ้นมานะครับ เรียแบสซิ่งนะ สำหรับไอเทมชิ้นนี้ดีมากๆแต่เกมนี้ผมน่าจะต้องออกเป็น Frost Guard ด้วยนะครับผมเอาเกาะเอาต้านเวทนะเพราะว่าเกมไม่ได้นำนะครับ เราควรจะเล่นไอเทมป้องกันบ้างนะครับผมตรงนี้เดินขึ้นมาครับ จ่ายด้วย1และ ulti เรียบร้อย โอ้โหคนฆ่าเป็นแก๊ก โอ้โหทุ่มสุดตัวแล้วไม่ได้ฆ่าด้วย ไม่เป็นไรแก๊กได้ก็ยังดีกว่าไม่ได้ครับ อุ๊ย อุ๊ยสวย ได้โอเค ต้องถอยยาวแล้วมั้ง ตอนนี้คือป้อมกลางเราแตกไวมากเลยนะครับผมคือป้อมกลางแตกเนี่ยมันเป็นสัญญาณอันตรายมากๆที่เราจะโดนเวทป่าและเราก็จะโดนยึดแม่น้ำนะครับถ้าเกิดเราโดนยึดแม่น้ำนะครับผมเราจะเล่นยากมากๆเพราะว่าเราจะแบบแมปมืดเลยนะครับผม ตรงกลางมันอันตรายนะการเอา object คุม object ก็โอ้ my god ผมน่าจะไม่รอดละ โอเคแพนด้ามันอยู่ว่ะ เนี่ยป้อมกลางแตกอะเรื่องเกิดเลย และการที่เราตายในจังหวะแบบนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่ เราจะเสียการเงินไปนะครับผมเพราะว่าตอนที่เราตายเนี่ยต้องรอเกิดโคตรนาน ฝั่งนู้นก็ได้ฟาร์มไปเรื่อยส่วนเราเนี่ยก็ต้องรอนะครับผมแล้วค่อยเกิดมาฟาร์มซึ่งมันจะเสียการเงินนะครับ ตรงนี้เราอาจจะได้แพนด้าสักหนึ่งตัว กดแข่งครับผมเราได้แข่งแพนด้ามานะครับ ทีมเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ เรียกว่ายับนะครับผม เรียกว่ายับได้เลยคือป้อมกลางไปแล้ว2ป้อมนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปนะ เราไม่ควรเสียกลางเร็วแต่เราก็เสียนะครับผม โอเคเอาไม่ได้ก็ไม่เอาเฮ้ยเขากลับมานะ ใช่ไหมล่ะ กลับมามอบเหรอนายโอเคสวย โอเคถ้าเกิดแพนด้าเขายังมาให้เราอยู่อย่างนี้ก็คือดีอยู่นะครับผม ลิกเตอร์นะครับ เราห้าวมากไม่ค่อยได้นะครับผม คิกซี่อยู่ไหนไม่ชัวร์นะครับผม อยู่แต่กลางเลย mage พังง่ายเกิน <laughs> mage เราคงเดินเยอะเกินไปนะครับผม จริงๆเนี่ยมันต้องโฟกัสในการกันเลนด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะเดิน gank อย่างเดียวนะการเดิน gank อย่างเดียวก็เป็นแบบนี้แหละทุกคน เลนไม่คุม creep ไม่รับนะครับป้อมก็จะแตกง่าย ง่ายๆเลยนะครับเล่นเกม MOBA นะครับหรือว่าเกม RoV ของเรานี่แหละ เคลียร์ creep ก่อนแล้วค่อยเดินทำเกมครับ ได้อยู่ถ้าไม่เคลียร์ creep ก่อนแล้วเดินทำเกมเนี่ยมันจะยากนะครับผม เขาตายไหมไม่รู้นะไม่ตายนะครับ ทำไมถึงไม่ตายก็ไม่รู้ มาลิกเตอร์น่าจะไม่รอด น่าจะไม่รอด น่าจะรอด โอเคเขารอด เอ้า แล้วเพนมาไงนี่ เรียบร้อยระเบิดหมดครับตรงนี้ ไม่รอดอยู่ดี ไปด้วยลาวิวฟึบเรียบร้อย ทำยังไงก็ไม่ชนะ fight ว่ะทุกคน ตอนนี้สกอร์นี่คือ8-17โอเคเรายังได้ blue มาใช้อยู่ คือผม โอ้โหแพนด้าพี่ชายเอาแม่งซะ ตายไหม ประเพณเข้ามาอีก ตอนนี้คือเงินผมไม่เยอะอะ damage ผมไม่แรงเลย ใส่เขานี่เขาไม่เจ็บเลยนะ <laughs> โอ้โหเรียวม้าไปอีกแล้ว หรือว่าถ้วยผมจะแตกซะแล้วเกมนี้ ไม่นะเพื่อนๆเอาแม่งจริงเอาแม่งจริงดิเพื่อนเอาอีก สวย คือผมก็แรงอยู่นะ ใช่ไหม ก็แรงอยู่อะแต่แบบเพื่อนต้องให้เล่นให้ผมได้นิดนึงอะ แบบกาลี ulti แบบต่อเลือดให้สักครึ่งหลอดอะไรเงี้ยได้ไหม ลาวิ ulti โดนอะไรเงี้ยแก๊กดึงโดนได้ไหม เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้รวยถึงขั้นแบบเล่นคนเดียวได้ตอนเนี้ยมันแค่พอมี damage พอมีของอะ ยังไม่แบบยังแบกไม่ไหวตอนเนี้ย แต่มันก็มี damage นะก็ได้อยู่ดึงโดนอย่างนี้ก็เสิร์ฟเลยครับสวยเอาว่ามันต้องอย่างนี้แหละเพื่อน จังหวะดึงโดนลาวิ ulti โดนอะไรประมาณนี้เพื่อน เราต้องเกิดขึ้นบ่อยๆจังหวะแบบเนี้ย สู้ๆนะแก๊กกับลาวิวเราเป็นกำลังใจให้นายฮึบไม่โดนไม่เป็นไรเพื่อนไม่โดนไม่เป็นไรไม่โดนไม่เป็นไรเราเอาให้เราต่อเลือดให้ครับ ครึ่งหลอดอยู่นะ ลาวิวยิง ulti ขึ้นบนไปครับผมไม่โดนใครนะครับและเลียวมะก็ตุย โอเค สถานการณ์ลำบากสุดๆได้บูครับ โอเคสวยอยู่ได้บูมาใช้ และ ขีบล่างก็ดันตรงนี้ก็น่าเล่นครับอุ้ยไม่เรียบร้อยเดี๋ยวผมไม่รอดรอดหรือเปล่า ไม่รอดใช่ไหมล่ะโอเคเพมันแรงเกินอะตอนเนี้ย โอ้โห แล้วเพื่อนเราน่าจะไปด้วยดิ ไปหมดแน่นอนช็อตนี้โอ้โห โอ้โหตรงนี้น่าจะแพ้ป่ะเนี่ย บ้านแตกหมดครับจังหวะนี้ ผมไม่น่าอยากจะไปเอาลาวิวสลิมเลยนะ3ทางครับ ใช่ไหม เพน ขอยิง ulti หน่อยละกันโอเคสวย3ทางครับ3ตาม3ทางตั้งแต่12นาทีอ่ะ <laughs> ภูมิก็น่ากลัวครับ มีไหม ไม่มีนะ ถ้าเป็นลิกเตอร์คนเดียวเราอาจจะไม่ตายนะครับ ตรงนี้เราต้องเอา dark ไล่คนก่อนโอเคเขาเจ็บนะ เขาเจ็บนะครับต้องเอา dark นะ เพราะว่าคนเราเยอะกว่าและ carry เขาเจ็บ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เอา dark ตอนนี้นะครับและเราโดน mega creep อยู่ใช่ไหมทุกคน คือมันจะเละเลยนะถ้ามันเอา dark มาแล้วเอามันม่วงมาเนี่ย เพื่อน เราต้องเอา dark นะเพื่อนนะ เพื่อนไม่มาช่วยผมเลย ทำไมเขาถึงไปกองกลางกัน3ตัวผมไม่เข้าใจว่ะ โอเคผมน่าจะได้แหละใช่ไหม น่าจะได้แหละโอเค โอ้โห เรียบร้อย คือผมไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่ช่วยผมเอา object ตายหมดตรงนี้ เหมือนเดิมภาพเดิมครับผม น่าจะ ถ้าเกิดตายหมดก็น่าจะแพ้นะ โอเค เรายังมีตัดมาได้อยู่1คนนะครับ ลาวิลเดินไปเวทนะครับผมเรียวมาดักอยู่ จะมีใครเดินมาหา2คนนี้หรือเปล่านะครับ เอ้า แล้วแพนด้าตาย โอเค ก็ยังถือว่า ยื้อได้อยู่นะ กาลีก็น่าจะเคลียร์ creep ตรงนี้ได้ นะครับผม น่าจะไม่ยากใช่ไหมเพื่อน น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละ สบายสบายเพื่อน ในกรณีที่โดน3ทางแบบนี้ เราพยายามใจเย็นที่สุดครับ อันดับแรกเลย ใจเย็นที่สุดนะครับ รอเล่นจังหวะที่มันแบบ เราได้เปรียบนะครับ รอจังหวะที่เขาพลาด นะครับ และสำคัญเลยคือพยายามเคลียร์ creep ไว้นะครับผม ถ้าเกิดเราเหม่อเราไม่เคลียร์ creep เรามัวแต่ไปดักบ้านแตกครับผม คือการเล่น3ทางให้ชนะคือเคลียร์ creep ก่อน แล้วก็ fight อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยเพื่อน ไป มันถึกมาก ไม่เป็นไร ถือว่าเราไล่เขากลับบ้านได้นะครับผม ใช้หลักการเหมือนตอนที่ผมบอกในช่วงต้นเกมเลย เคลียร์ creep ก่อนและค่อยเล่นนะครับผม เราโดน3ทางนะตอนนี้ โอเค ไม่เป็นไรเพื่อน เรายังมีความหวังเสมอ เพราะว่าลาวิลกับกาลีเนี่ยมันเล่น late game ดีนะครับ แล้วมีผมอีกนะครับ เราสามารถเฮ้ย อย่างนี้คิกซี่โดนได้นะ อย่างนี้เจ็บ ตายเลยครับผม shutdown คิกซี่มาครับ เพนเข้ามาครับตรงนี้ จุกเพนหนึ่งทีแล้ว ulti ไล่ โป้ง เพนเจ็บครับ สลิมไปต่อ สวยครับผม น่าจะได้อีก น่าจะได้อีก น่าจะยังได้อยู่ มาดิเพื่อน ulti ผม5วินะครับ เคลียร์ creep ครับ โอเค ถอยครับ ถอยแป๊บ โอเค เพนโดดมาแล้วครับ ulti เรามา โป้ง เรียบร้อย หัวสั่น มาต่อเลยครับผม ลิกเตอร์เข้ามาตรงนี้ เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง double kill ครับ เคลียร์กลางครับ แต่ว่าเพื่อนเราก็ตายไปถึง3ตัวเลยนะครับผม ก็ตาย3เช่นกันนะครับ ฝั่งนู้นก็เหลือ3นะครับ แพนด้าเดินเข้ามาครับ ตรงนี้ต้องเอาแพนด้านะ เอาแต่เหลียวมะไม่เล่นอึ๊บฮึบ โอเค ผมยังได้อยู่ โอ้โห มันต้องเล่นนะ เมื่อกี้เนี่ย โอเค ไม่เป็นไร เขาอาจจะไม่มั่นใจนะครับผม แต่อย่างดีที่ผมยังเอาให้ได้ โอเค กลับก่อนครับ รอเล่น เดี๋ยวเรารอเล่น dark นะครับผม เรียวมะอย่าตายก็พอนะครับ ตรงนี้คือเหมือนเขาเสียคิกซี่แล้วนะครับ แต่ว่าเขายังฝืนเล่นอยู่นะครับ ผมทีมฝั่งตรงข้ามนะ เราก็เลยชิงความได้เปรียบตรงนั้นมาได้นะครับ ก็อย่างที่ผมได้พูดไว้นะครับผม ถ้าเกิดเราแตก3ทางเนี่ย เราอย่าเพิ่งหมดใจนะครับ เราพยายามเคลียร์ creep ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยหา fight หาจังหวะเล่น นะครับผม โอเค ผมก็คิดว่าเราอาจจะกลับมาชนะได้นะเพราะว่าตอนนี้ ของผมครบแล้วนะครับผมและเรามีโอกาสได้ Dark ตัวนี้มากๆนะครับ สลิมเนี่ยผมเห็นล่าสุดเนี่ยอยู่ข้างบนนะครับผม ก็ไม่รู้ว่า เขาจะทำอะไรหรือเปล่าโอเคเราได้ครับ ถอยออกก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราทำบนขึ้นไปนะครับเหลียวม้าเนี่ยกำลังทำล่างอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวให้เพื่อนเราอีก3คนเล่นตรงกลางนะครับแต่ว่า ทำไมกาลีถึงเดินมากับผมไม่รู้นะครับผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะ เราต้องลองเดินดูครับ ผมน่าจะเอาสลิมได้นะครับผม โอเค เขามีคิกซี่ซ้อนอยู่นะครับ เราให้ดาร์คเข้านะครับผมเนี่ยตรงนี้คือต้องบีบขึ้นมานะ เพราะว่าเขาเนี่ยต้องมาดักเราผมก็ติ๊กบอกเพื่อนแล้ว โอเคครับเพื่อนมาละ น่าจะได้อยู่ครับโอ้โหโดน stun ป่ะ แต่ได้อยู่ข้างในเนี่ยผมไล่ตัว damage ให้ โอเคสวย เราเสีย Dark ครับผมแต่ว่าเราได้แพนด้าแล้วก็ได้เพนนะ ถือว่าเราคุ้มนะครับตอนนี้จำนวนคนเราเยอะกว่า เรามีโอกาสจบบ้านได้ครับผม ช่วยแก๊กเคลียร์กลางครับลาวิลก็เป็นตัวหนึ่งที่เคลียร์ mega creep ดีเพราะว่าเขายิงกระจาย นะครับผมกาลีไม่ต้องกลับได้ปะ กาลีกลับว่ะทุกคน ผมมี Thunderclap อย่างนี้ผมต้องไปเล่นก่อนนะครับผม ยอมเจ็บเลยครับยอมเจ็บเพื่อได้ kill ครับ ลิกเตอร์เกิดอีกหนึ่งครั้งนะครับผมโอเค1 kill มาครับ คิกซี่ครับเราเอาให้แล้วเราเอาให้ครับผมตรงนี้ ฮู้ GG ครับผม โหโคตรตึงอะเกมเนี้ยคือเราโดน3ทางไวมากนะครับแต่ว่ายังอดทนนะครับผม <laughs> แล้วก็ผ่านมาได้นะครับผมเหมือนแบบเกมสู้ชีวิตจะจัดเลยเกมเนี้ย ก็เป็นเกมที่2นะครับชนะเกมที่2ขาดอีกเกมเดียวนะครับก็จะได้ถ้วยแล้วนะครับผม โอเคก็ต่อไปเลย นะครับก็ได้เป็น MVP นะครับผมทำ damage ไปทั้งหมด 37% นะครับถือว่าเอาเรื่องนะครับ 31% นะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมแนวทางการเล่น solo rank แบบ เจอเพื่อนที่ไม่ค่อยกันป้อมปล่อยป้อมแตกง่ายๆนะครับ แล้วก็เราแตก3ทางด้วยนะครับผมโอ้โหเกมนี้คือน่าจะได้ดูวิธีการเล่นแบบเกมรับแบบเต็มระบบเลยนะครับคือผมก็พยายามรับ creep ก่อนอะแล้วค่อยไปเล่นอะ ส่วนเรียวม้าเนี่ยเขาก็เริ่มรับ creep ดีนะครับผมจากเมื่อก่อนอาจจากตอนต้นเกมเนี่ยอาจจะเล่นไม่ได้ดีมากนะครับผมแต่ว่าเขาก็ยังแบบทำ creep รับ wave อยู่นะครับแต่ว่ากาลีเนี่ยคือหนักเลยนะครับผมคือทิ้งป้อมกลางจนแตก2ป้อมนะแต่มันก็ไม่เป็นไรครับทุกคนมันก็มีพลาดกันได้นะครับคนเราก็ไม่ได้เล่นดีไปทุกเกมนะครับผมแต่ก็เกมนี้เราก็ยังชนะกันมาได้นะครับผมก็ตบมือให้เพื่อนร่วมทีมทุกคนเลยครับแปะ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 โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ